บทที่ แปด วาระสุดท้าย เรื่องการสูญเสียเป็นธรรมชาติที่พบเห็นได้บ่อยในชีวิต เมื่อมีเกิดก็ย่อมมีตาย มีพบก็ต้องมีจาก ทุกคนบนโลกนี้ล้วนผ่านการสูญเสียมาแล้วทั้งสิ้น ไม่ว่าจะสูญเสียของรักหรือคนรัก แต่การได้ดูแลคนที่รักในวาระสุดท้าย และค่อยๆมองดูการจากไปอย่างช้าๆ ดูเหมือนจะเป็นความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ของผู้ที่ยังไม่เข้าใจในหลักธรรมชาติของชีวิต ซึ่งข้าพเจ้าก็เคยเป็นหนึ่งในนั้น ปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้าพเจ้าพาคนรักไปตรวจสุขภาพตามที่หมอนัดไว้เป็นปกติ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย เพราะหมอได้วินิจฉัยว่าโรคร้ายได้ลุกลามเกินกว่าที่จะรักษาได้ ตอนนั้นข้าพเจ้างงว่าเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากไม่เคยมีสัญญาณบอกเหตุมาก่อน ขณะที่ผู้ป่วยอยู่ในความดูแลของพยาบาล ข้าพเจ้าก็ได้แอบไปโทรศัพท์หาพี่ชายซึ่งเป็นหมอ เล่าอาการทั้งหมดให้ฟัง พี่ชายได้คาดการณ์ตามอาการที่บอกว่าอาจจะมีเวลาเหลืออยู่ไม่นานนัก หลังจากวางโทรศัพท์ ข้าพเจ้าก็ยืนนิ่งอยู่ที่หน้าห้องพัก จิตขณะนั้นก็เข้าไปสู่ความว่างโดยอัตโนมัติ คือไม่มีความคิดหรือมีความรู้สึกอะไรหลงเหลืออยู่ แต่กลับมีสติสัมปชัญญะ รู้ทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นรอบๆตัว ในหัวขณะนั้นโล่งไม่ได้คิดอะไร ไม่มีการปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้น แต่จดจ่ออยู่กับตัวผู้ป่วย ดูแลทำให้ผู้ป่วยเกิดความสบายกายสบายใจ ต่อมาผู้ป่วยต้องได้รับการผ่าตัดตามอาการ เพื่อทำให้สภาพร่างกายที่เป็นอยู่ให้สบายขึ้น แต่ก็ไม่ใช่การรักษาโรคแต่อย่างใด หลังอาการผ่าตัดดีขึ้น คุณหมออนุญาตให้พาผู้ป่วยกลับไปดูแลที่บ้านได้ ทางโรงพยาบาลได้ให้ความช่วยเหลือเป็นธุระจัดการและอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนย้าย การส่งมอบอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ คู่มือการสังเกตอาการผู้ป่วย ช่องทางการติดต่อหมอพยาบาล รายชื่อบริษัทที่ต้องติดต่อ เรื่องจัดการการเคลื่อนย้ายศพ หรือเรื่องการทำเอกสารทางราชการหลังจากที่ผู้ป่วยจากไป ขณะนั้นข้าพเจ้าไม่ได้ใส่ใจแม้แต่จะดูรายละเอียด ได้แต่เก็บเอกสารทั้งหมดไว้ และหันมาใส่ใจกับผู้ป่วย พยายามมีสติ ยอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า ผลของการมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมนี้ ทำให้เกิดตัวรู้ขึ้นว่า จะต้องทำอะไร จะแก้ไขและรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้าอย่างไร เป็นปัญญาที่เกิดขึ้นพร้อมกับสติและสมาธิ ไม่ได้มีกิเลส ความอยากหรือไม่อยาก หรือการปรุงแต่งใดๆเกิดขึ้น ได้แต่จดจ่อกับร่างกายและจิตใจของผู้ป่วยตลอดทั้งวัน ข้าพเจ้าเน้นที่จะชวนคุยแต่เรื่องราวดีๆ เรื่องที่เป็นบุญเป็นกุศล เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยคิดถึงโรคที่กำลังเป็นอยู่ และจะพานทำให้จิตเศร้าหมอง วันแรกผ่านไปอย่างไม่ยากนัก แต่เมื่อเข้าวันที่สองพบว่าเริ่มมีอาการเพ้อบ่อยขึ้น บ่นว่าเห็นคนที่ไม่รู้จักมาหา จนเวลาประมาณสี่ทุ่ม ข้าพเจ้าจึงตัดสินใจโทรหาคุณหมอเพื่อขอรับคำปรึกษา ไม่นานเจ้าหน้าที่พยาบาลก็มาถึงและเข้าไปสังเกตอาการ พร้อมตรวจสอบสัญญาณชีพ จากนั้นก็เรียกให้ข้าพเจ้าเข้าไปคุย โดยแนะนำว่าสามารถให้มอร์ฟีนเพิ่มได้ แต่อาการโดยรวมแย่ลงและคาดว่าคงไม่พ้นภายในคืนนี้ ข้าพเจ้ายืนนิ่งเงียบอยู่ครู่ใหญ่ หลังจากที่เจ้าหน้าที่กลับไป แล้วจึงหันมาจดจ่ออยู่ที่ผู้ป่วยอีกครั้ง พูดคุยด้วยตามปกติ ชวนคุยเรื่องอดีตที่เคยไปบวชเรียนมา ในว่าอยากให้คิดแต่เรื่องบุญเรื่องกุศลที่เคยสร้างไว้ ผู้ป่วยเริ่มสงบลงและหลับไป จนเมื่อเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่ง ครบกำหนดเวลาให้ยา แต่คราวนี้ น้ำยาสีขาวใสที่ป้อนเข้าปากไปนั้น กลับทะลักไหลออกมาเป็นของเหลวสีดำ ในขณะนั้น จิตของข้าพเจ้ามีอาการกระตุกเล็กน้อย แล้วก็กลับมาจดจ่ออยู่ที่การเช็ดทำความสะอาด ผู้ป่วยมีอาการกระตุกสองครั้ง สำรวจดูก็ไม่พบสัญญาณชีพ เข้าไปดูใกล้ๆก็ไม่พบลมหายใจแล้ว ข้าพเจ้าจึงรู้ทันทีว่า วาระสุดท้ายได้มาถึงแล้วจริงๆ ข้าพเจ้ากระซิบลงที่ข้างหูว่า หลับให้สบายนะ ไม่ต้องเป็นห่วง จะดูแลทุกอย่างเองเป็นอย่างดี ข้าพเจ้าไม่แน่ใจนักว่า จิตสุดท้ายของผู้ป่วยจะได้ยินในสิ่งที่ข้าพเจ้าพูดหรือไม่ แต่คงเป็นสิ่งเดียวที่สามารถทำได้ในขณะนั้น หลังจากทำความสะอาดร่างกายให้ผู้ป่วยแล้ว ข้าพเจ้าก็โทรไปหาญาติพี่น้องเพื่อแจ้งข่าวการจากไป พร้อมกับเป็นตัวแทนกล่าวคำขออโหสิกรรม หลังจากนั้นก็โทรศัพท์เรียกให้เจ้าหน้าที่ที่มาดูแลและจัดการศพต่อไป ข้าพเจ้าจำได้ว่า ได้จัดการเรื่องราวต่างๆไปตามลำดับอย่างสงบเงียบ มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนทุกขั้นตอนจนเสร็จสิ้น เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง ก็ถอดอุปกรณ์ทั้งหมดและเคลื่อนย้ายร่างออกไปด้วยความสงบ รวดเร็วอย่างมืออาชีพ ข้าพเจ้าได้แต่ยืนดูการทำงานอย่างเงียบๆ เสร็จแล้วก็นำร่างออกไปโดยที่ข้าพเจ้าตามลงไปส่ง ยืนดูรถที่นำร่าง ห่างออกไปจนลับตา จากนั้นก็กลับขึ้นมาที่ห้อง ยืนมองดูเตียงที่ว่างเปล่า เห็นอุปกรณ์พยาบาล ถังออกซิเจน สายระโยงระยางหลงเหลืออยู่ สติเริ่มกลับไม่อยู่กับตัว อุปาทานเริ่มทำงาน สังขารเริ่มปรุงแต่ง เริ่มคิดไปต่างๆนานาว่า นี่เรากำลังทำอะไรอยู่ ทำไมปล่อยให้คนที่เรารัก ไปกับใครก็ไม่รู้ มีการยึดเอาร่างกายที่นอนสงบนิ่งนั้นมาเป็นของเราทันที แล้วสังขารก็ปรุงต่อไปอีกว่า แล้วคืนนี้เขาจะไปนอนที่ไหน จะหนาวไหม ไม่น่าปล่อยให้ไปกับใครก็ไม่รู้เลย แล้วพาไปที่ไหนก็ไม่รู้อีก จนข้าพเจ้าล้มตัวลงนอน สติสัมปชัญญะกลับคืนมา เห็นร่างกายตัวเองนอนตัวงอเป็นกุ้ง ได้ยินเสียงร้องไห้ออกมาดังๆจนตัวโยน แต่ที่แปลกใจก็คือ ยังมีเสียงอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นเตือนว่า ร้อง ร้องออกมา ร้องออกมาให้พอ พรุ่งนี้ยังมีงานที่รอให้ไปจัดการอีกมากมาย จากนั้นข้าพเจ้าก็ร้องไห้จนหลับไป เหตุการณ์การสูญเสียแบบนี้นับเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ทุกครอบครัวต้องพบเจอไม่ช้าก็เร็ว จะต่างกันที่ใครจะมีสติมากน้อยแค่ไหนเมื่อวาระสุดท้ายมาถึง แท้จริงแล้วการจากลามีอยู่สองแบบคือ การจากเป็นและการจากตาย แต่คนเรามักจะให้ความสำคัญกับการจากตายมากกว่า เพราะเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่และไม่สามารถกลับมาพบเจอกันได้อีก โดยมักจะลืมไปว่า การจากเป็นก็มีความสำคัญเช่นกัน เพราะไม่แน่นอนว่าเมื่อจากกันแล้วจะมีโอกาสได้กลับมาพบกันใหม่อีกหรือไม่ และการพบกันทุกครั้งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการจากลา เป็นเรื่องจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ จะเห็นว่าทุกคนต้องมีวาระสุดท้าย คือมีความตายเป็นของธรรมดา แล้วเคยสงสัยกันไหมว่า เมื่อความตายเป็นธรรมดาแล้ว ทำไมคนเราจึงรู้สึกเสียใจ หรือเมื่อมีความตายเกิดขึ้น ทำไมความเสียใจนี้ถึงไม่เท่ากัน แท้จริงแล้ว สาเหตุของความทุกข์นั้นไม่ได้อยู่ที่คนที่รักตาย แต่เป็นกิเลสที่อยู่ในใจของเราต่างหาก ที่ไม่อยากให้คนรักของเราตาย จะเห็นว่าคำว่าคนรักของเราเป็นการเข้าไปยึดเอาเป็นเจ้าของ หากผู้ตายเป็นคนอื่นที่เราไม่รู้จัก เราก็จะไม่มีการเข้าไปยึด ความทุกข์ก็จะไม่เกิด เช่น นายกเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เกิดถูกรถชนตาย คำถามคือ ทำไมเราถึงไม่เสียใจ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะเราไม่รู้จักนายก ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกัน จึงไม่ได้ยึดเอานายกมาเป็นของเรา ดังนั้นจึงไม่เกิดความทุกข์ แต่หากเป็นคนที่เรารัก เรารู้จัก ความยึดเอาเป็นเจ้าของก็เข้ามาแทรกแซง ทำให้เกิดความทุกข์ทันทีเช่นกัน หลายคนคงแย้งว่า การยอมรับความจริงในข้อนี้เป็นไปได้ยาก ถึงแม้จะเป็นการยอมรับตามหลักเหตุและผลก็ตาม ที่เป็นเช่นนี้ เพราะมนุษย์ปุถุชนธรรมดาที่ยังไม่ได้ลุธรรม ยังมีกิเลส ความยึดมั่นถือมั่น มีความเป็นตัวเป็นตน จึงยังมีความทุกข์ ความเสียใจ เมื่อสูญเสียคนรักไป ยังไม่รู้เห็นความจริงที่อยู่ตรงหน้า จนกว่าจิตจะได้รับการอบรมพัฒนาให้ละเอียด และรู้เห็นตามความเป็นจริงในที่สุด